ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับในช่วงที่สองรายการเช็คอินถิ่นอีสานก็เป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับแหล่งกินแหล่งเที่ยวในจังหวัดของกลุ่มจังหวัดสบายดีนะครับก็คือจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพูและอำเภอด่านซ้ายนะครับ วันนี้ช่วงแรกก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับที่ผมได้นำเสนอเข้าไปนะครับ มาฟังข่าวของจังหวัดหนองบัวลำพูกันบ้างนะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดหนองบัวลำพูส่งข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับ เรื่องของการเปิดรับคำขอรับจัดสรรเงินค่าเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดอกเตอร์ยุทธศักดิ์ประเสริฐนะครับขนส่งจังหวัดหนองบัวลำพูแจ้งว่ากรมการขนส่งทางบกได้กำหนดให้มีการเปิดรับคำขอจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัย ที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนที่นอกเหนือจากค่าสินไหมทดแทนตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับในระหว่างวันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ คุณสมบัติผู้ยื่นคำขอนะครับต้องเป็นผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนเท่านั้น นะครับหนึ่งก็คือสัญชาติไทยสองไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากกองทุน หรือหน่วยงานอื่นนะครับ สามเคยได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนหรือหน่วยงานอื่นมาแล้ว เกินกว่าสามปีนับถึงวันที่ยื่นคำขอเว้นแต่เป็นอุปกรณ์คนละประเภทกับที่เคยได้รับความช่วยเหลือสี่ไม่เคยฝ่าฝืนเงื่อนไขของกรมการขนส่งทางบกเกี่ยวกับการจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการนะครับ